สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับสาระดีๆกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะมาแสดงวิธีการปลูก ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ นี่ครับว่านเสน่ห์จันทร์ที่ผมได้สั่งมาจากทางเพจทางออนไลน์ ก็ มาเป็นต้นตัดใบนะครับ ก็มี จันแดงจันดำ แล้วก็จันด่าง จันเขียว จันหอม5จันครับ แล้วก็เขาแถมดำสตูลมา1หัว เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการปลูกให้ดูนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ ตัดก้านใบที่ว่าเหี่ยวๆออก ตัดรากที่มันยาวมากออก ก็ นี่ครับใช้นิ้วจิ้มลงไปที่ดินให้เป็นรูครับ แล้วก็ วาง ว่านเสน่ห์จันทร์ลงไป ก็ประมาณนี้ครับ การปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ไม่ต้องให้หัวมันจมลงไปนะครับ ให้มันโผล่ดินอยู่นิดหน่อย และนี่ครับหลังจาก ทำการปลูกเสร็จก็ ใช้ กาบมะพร้าวสับ โรยหน้ากระถางนะครับ เพื่อเก็บความชื้นแล้วก็เวลารดน้ำดินจะได้ไม่กระเด็นออก สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปกัน แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วกดติดตามเพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ สาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ